สตีเวนสตีเวนเฮ้ย เฮีย ว้ายมาแล้วมาแล้ว มากระพริบแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
ไฟไม่ได้กระพริบ ไฟยังนี่
ช่วงล่าท้าผี
แล้วใครเป็นผู้หญิงอีกคนนึงอะ
ใจร้ายค่ะ
ไอ้ไหม
หนูไหม
อีนี่
เดี๋ยวไอ้ไม้ไม้มึงเสื้อสีอะไรอ่ะ
กูจะรู้เสื้อตัวเองไหมเนี่ย
พี่อังคนไหนพี่ยกมือหน่อย
ยกยังไงอ่ะ
พี่เงยหน้าก็ได้พี่เงยหน้า
กูจะยก
พี่เงยหน้าพี่เงย วันนี้พี่อัง
กดไงอ่ะกดไงอ่ะ
เงยเงยหน้านี่ไงนี่
กดยังไงอ่ะ
แหงนหน้ามอง
ก็เลื่อนเมาส์ขึ้นไป
โอ้ ไอ้ไม้ตัวไหนอ๋อไอ้ไม้
พี่ตื้อ
เฮ้ย เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูทุกคนไม้อยู่นิ่ง
อะไร
อ่ะ
ชีกระซิบในหัวบวบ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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำเชี่ยอะไรนะ
เคเค
มึงเกินไป
เค ไปทำหน้ารถไปทำหน้ารถ
ๆไอ้เชี่ยหยิบอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
สภาพ
มือมึงเต็ม
กด E
มึงก็ทิ้งยาสิ
มึงมียา
มึงจะห่วงเอ้ามึงมาทิ้งนอกรถไอ้เค
ตั้งแต่กูเล่นเกมแบบไอเคเคมานอกจาก Among Us แม่งเกมอื่นตัวถ่วงล้วน
มาเคเคเคเดี๋ยวกูพาเดี๋ยวกูพาไปให้เล่นให้ดูว่าเริ่มต้นมันเล่นไง
จัดไป
เราต้องหาที่อยู่ของผีให้เจอก่อนนะคะ
เดี๋ยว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 พี่จอยกับพี่อังยืนอยู่ข้างนอกก่อนเดี๋ยวผมพาพาเคไปดูข้างหน้าประตู
อ่ะกูเตรียมกล้องถ่ายศพไอเคแล้วเดี๋ยวว่า
เคมาดิเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูกูว่าไม่ได้
ยังไม่ทันเปิดประตูบ้านเลย
พี่เข้ามา
ไอ้เหี้ยเสียงมาเสียงมาแล้ว
เอา
ไม้ไม้อยู่ไหนอะ
เอาอะไรเข้าไปอีก
ไม้อยู่ไหน
กูอยู่ข้างล่างมึงไม่เห็นหรอ
ประตูไม่เปิดประตูเปิดไม่ได้เปิดประตูให้กูหน่อยเปิดประตูให้กูหน่อยเร็ว
เปิดไม่ได้เว้ยคือมึงมึงต้องจัดการผีเองเว้ย
เชี่ยเปิดประตูคนอะไรอะ เปิดประตูคนอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเปิดไม่ได้
กดอะไรวะ
เค
เปิดประตูกดอะไรวะ เปิดประตูกดอะไรกัน
เปิดไม่ได้อะเปิดไม่ได้
ประตูเปิดไม่ได้เออเปิดไม่ได้
ไอ้เหี้ยพอแล้ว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  เปิดประตูไม่ได้กดอะไรอะ
เคหลังบ้าน
ผีมาเคผีมา
ช่วยด้วยประตูกดอะไรประตูกดอะไร
โอ้
ไม้กางเขนกูอยู่ไหนอะ
ทำไม
โยนไม้กางเขนทิ้งไปแล้วว่ะ
ถือที่อุณหภูมิไว้เออ
ผมมีผมมีแล้วพี่ต่อผมมีแล้ว
เออเราก็เดินหาตามห้องว่าห้องไหนอุณหภูมิมันน้อยกว่าปกติน้อยกว่าสิบอะห้องนั้นแหละ
น้อยกว่าสิบ
ไปเลยเนาะเออ
อันนี้คืออันนี้คือเราเริ่มแล้วใช่ไหมเราเริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มืดชิบหายเลยอะ
สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับการล่าท้าผีกับเดอะแก๊งของ JAIRAW ซึ่งตอนนี้มีผมมีพี่จอยมีพี่อังและก็เคเคนะครับผม
Give
Give us a sign.
Where are
Where are you?
อ่ะ
Where are you from?
Do you have girlfriend?
Do you have
กดกดอะไรพูดกับผีวะ
ตัววีตัววี
อย่าหลอกกูนะ
<laughs>
โอ้แค่กดเดินกูยังลำบากเลยเนี่ยมันไม่มีวิ่งเหรอวะอย่างนี้เจอผีก็
อ่ะคัทเอา
หนีไม่ได้เลยดิ
ใครเขาหนีผีกันเกมนี้มันต่อยผีได้ไอเค
โอ้โหมึงคิดว่ากูโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออมึงต้องวิ่งเข้าใส่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วใครทิ้งเทอร์โมมิเตอร์ตรงนี้วะเนี่ย
เฮ้ยมีเสียง
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงแบบ อย่างเงี้ย
จริงปะ
ตรงประตูอะ เนี่ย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 
ไม่ใช่เคมันมีคนเปิดไอ้นี่ เปิดไอ้พวกอุณหภูมิอ่ะ เออเนี่ยเห็นไหมได้ยินเหมือนกันเลย
เสียงอะไรวะ
นี่หอพี่จอยเปิดแหมพี่จอยเนียนแกล้งเนียนเงียบเลยนะ
นี่ แหมเปิดเปิด spirit box เฉย
มันไม่มีอะไรให้กลัวทุกคนเดี๋ยวผมยังไม่ผมยังไม่กลัวเลย
โอ้โหไม่มีอะไรกลัวอันนี้มันมืดหรือยังเนี่ย
เออไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
เอ้า เดินมาทำไมไปหาผีต่อไปชิว
ไม่เดี๋ยวรถหาย
เอามาลดเวลาด้วยว่ะไอ้ดู
เนี่ยมันมีมันมีนี่แล้วเนี่ยเห็นไหม
อะไรนะ
ค่าสมองเหลือห้าสิบกันแล้วเนี่ย
คริสโตเฟอร์ทอมสันค
อ๋อกินยาเหรอ
ค่าสมองเหลือห้าสิบแล้วของ
ริสโตเฟอร์ทอมสัน
พี่จะ
อ่า
ผมอ่ะ
กินยาเหรออ่ะ
โอ้โหกูต่ำสุดเลยสี่สิบสี่
Give us a sign
Give me your number
Give me your phone number.
บอกไว้ก่อนนะ freezing ส่วนใหญ่ผีดุซะด้วย
ไม่เขียนว่ะ
เฮ้
ไม่เขียนว่ะ
Don't be pussy Show
Don't be pussy.
เฮ้ย
Show yourself.
yourself
อุ้ยชิต
อย่าไฟดับดี
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เปิดประตูแล้วเปิดประตูให้กูหน่อย
อย่าหัวใครมาเนี่ย
ตามพวกแกไป
เปิดประตูเปิดประตู เปิดประตูเปิดประตูแล้วเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยยอมแล้วยอมแล้วอย่าปิดประตูล็อกกูเลย
กูโดน
ประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหน
กู
พี่อังตายเหรอพี่อัง
โดน
พี่ยังไม่ยอมปิดประตู
กูเหนื่อยใจเหลือเกิน
มีคนตายก่อนกู
ส่วนเคเคอ่ะ เคเคอ่ะนั่งนิ่งๆอยู่ในห้องเปิดประตูหน่อยผมยอมแล้วไอ้เหี้ย
แล้วทำไมเคเคไม่โดนฆ่าแล้วกูโดนวะกูงงมากเลยเนี่ย ไหนไหนเคเค Among Us นักสืบใช่ไหมต้องสืบหาชนิดผีแล้วแหละ
ไม่ไม่ไม่ผมยอมแล้วพี่ผมยอม
กูมันมีอะไรให้น่ากลัวกูยังไม่มีล้อสักแอะเลยนะมึงกลัวอะไรปะเนี่ย
ไม่มีเฮียอะไรเสียงเมื่อกี้เต็มข้างหูเลยแล้วทำไมค่าสมองกูเหลือยี่สิบสี่แล้ววะ
หรอ ยามึงอยู่กับพื้นนะเคอันนี้มีโควต้ายาเพิ่มอีกหนึ่งขวดนะเพราะกูตายแล้ว
เคก็หยิบยากินดิ
นะมันไม่กินผมกินเอง
กด
สวย
อ่ะกินละขอขออีกพี่พี่จอยขออีกผมว่าผมต้องกินยาสักสามขวดอะ
อะไร ไม่ต้องกินแล้วพอแล้วคนละเนี่ยแหละเท่ากัน
เอาก็ไอ้เคกูว่ามึงต้องกินเหล้าแล้วมึงก็หลับไปเลยเค
มานี่มานี่
หกสิบห้ามันไม่พอมันต้องแบบ
พอ
ร้อยเต็มของผมต้องร้อยเต็ม
พอเชื่อพี่
เคมึงหยิบไอ้นี่ไปไอ้ Man of God ไปไปไอ้
อันไหนวะ
ไม้กางเขนเนี่ย
มันหยิบไม่ได้อะก้มหยิบยังไงวะ
กด E
เค
กดไม่ได้
ในมือในตัวเราอ่ะของเต็มได้แค่สามชิ้นคือตอนแรกอ่ะ
ไอ้เคมึง
อ๋อ
มึงกิ้งมึงกิ้งลูกกิ้งก่อนกิ้งลูกกิ้งก่อนไม่มีอะไรบ้างอ่ะกด G ปาทิ้งไป
โอ้โหดูดิ
อ่ะ
เอ้าแม่งกินยาเฉย
อ่ะนั่นแหละไป
สมองผมลดไง
ลุย
กูกูวางไอเคค่าสมองเยอะสุดให้มันพูดไหม
เมื่อกี้
เออจริงพี่
เออเพราะว่ามันต้องพูดนะเพราะผีจะไม่ฆ่าคนที่ค่าสมองเยอะ
ถูก
โอ้ยงั้นก็ให้คนอื่นพูดอะดีดีแล้ว
ค่าต้องแกกินยาไปแล้วค่าสมองแกเยอะสุด
ไม่แต่มึงค่าสมองเยอะสุดไงเค
ไอ้เคกูไอ้นี่มากูดูใน YouTube มามันบอกว่าถ้าถ้ามึงถือไม้กางเขนอะไม่ว่ามึงจะพูดยังไงมันก็ไม่ฆ่ามึง
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
อันนี้ไม่ได้จริงจริงจริง
ไม้มึงกดชิปอยู่ตลอดวะ โอ้โห
พี่ยังพี่ยังลองดูตรงหน้าจอเหอะ
มีเสียงด้วยกูไปละเฮีย
เฮ้ยสามมันสามมันเหี้ยเกิน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เคมึงลองปิดไฟฉายดิมึงลองปิดไฟฉายดิ
ไอ้เหี้ยมันมีเสียง
ไอ้เคมึงลองกดตัวทีออกดิ เฮ้ยเฮ้ยก็เท่ดีนะว่าอย่างนี้เอ้ยกูไปอย่างนี้
โอ้ ย เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
เออมึง
นำเลยนำเลยไหมนำเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคคือทำไมพอพวกเรามาสองคนมาดูน่ากลัวจังวะ
สัตว์อะน่ากลัวสัตว์อะ
มึงมึงจะไปทางไหนมึงลองจิ้มจิ้มมาจะไปข้างล่างหรือข้างบน
ไปด้วยกันดีกว่า
เออเออกูรู้ว่าไปด้วยกันแต่จะไปข้างล่างหรือข้างบนไปไปด้วยกัน
อีกอีกหนึ่งนาทีผีออก
อ๋อ โอ้ไปไหนก็ได้ตอนนี้รีบเดินเลยไป
เร็ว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 
ไอ้เหี้ยอย่าไปทักทายมันดิ
ลองหาห้องทางซ้ายดูสิห้องทางซ้ายเออข้างในมีห้องอีกห้องน้ำห้องน้ำ
อ่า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 
นี่นี่นี่
เออนั่นแหละ
อ่า
เฮ้ยทำไมไฟดับอ่ะ
นั่นแหละเดินเข้าไปเดินเข้าไป
อุณหภูมิเป็นไงไอ้เคอุณหภูมิเป็นไง
สิบสี่แล้วตอนนี้สิบสี่แล้ว
ไปไป สี่ละสิบสี่ละโอเค
ตรงไปตรงไป
เชี่ยเคแป๊บนึงนะมึงออกกันกูจะขี้ เข้ามาทำไมเดี๋ยวมึงเห็นจริงกู
กู กู กูขี้กูหันหลังไอ้อะกูไม่กล้าอยู่คนเดียวมึงขี้เลย
อ่า อ่า
ไอ้ ไอ้เหี้ยนึกว่าพูดเล่นขี้จริง
ไอ้เหี้ยกูล้างมือแป๊บ
ตรงนี้เหรอ
นี่แถวนี้แถวนี้ เฮ้ where are you
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไม้ไม้ไม่ต้องคุยกับเขาแล้วไม่มีประโยชน์
ทำไมพี่
เขาเปิดน้ำเนี่ยเนี่ย
น้ำดำปะที่เราต้องดูอ่ะ
ใช่
มาแล้ว
โอ้ยแม่งแหกข้างหูกูเลยที่หายตกใจ
โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไปเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เขาล่าเขาล่าวิ่งหนี
เจอเจอเจอทางเดิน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 
วิ่งหนี เขาล่าอะไรเขาแล้วอย่า ตัวใครตัวมันนะมึงไปละก
โอ้ยู ขาตั้งกล้อง มันตุ๊บตุ๊บมันตุ๊บตุ๊บมันตุ๊บตุ๊บ
ปิดประตูปิดประตูเข้ามา อ้าว
พี่ผมยังไม่ได้เข้าเลย
เข้ามาเร็วๆดิไอ้เคเค
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้ามาเข้ามาถ่ายจริงนะ ผมถ่ายรูปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่กู
มันล่าเสร็จยังวะ
ไอ้ไม้ตายอะมั้ง ปิดประตูปิดประตูเข้ามา อ้าว
พี่ผมยังไม่ได้เข้าเลย
เข้ามาเร็วๆดิไอ้เคเค
มึงอยากเข้ามาเข้ามากูถ่ายจริงนะ ผมถ่ายรูปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่กู
ไอ้ควาย
ไม่ออกไม่ออกต้องอยู่คนเดียวปะ
สตีเวนเจอราร์ด
อ่ะงั้น ลองลองลองแยกคนละห้องก็ได้พี่
อ่ะ
เอาอ่าแยกคนละห้องแล้วก็ต่างต่างคนต่างพูดอ่ะกด
อ่ะเคเค เคเค
V พูดอ่ะเรียกบอกว่าสตีเวนสมิธ show yourself
สตีเวนสมิธ show yourself
แล้วมันมาแล้วมันจะมันจะทำร้ายเราวะ
ไม่ไม่ถ้าโชว์ตัว
ไม่ทำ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 ไอ้นี่
ถ้าโชว์ตัวคือ
อ๋อ
กู
การหายใจใส่แล้วก็มากดปรากฏตัว
สตีเวนสมิธ
โล
ให้เราถ่ายรูป
show
โลสตี
เฉย
yourself
เวนสตีเวนโล
ไอ้
โล
ๆไม่ทำลายไม่ทำลาย
ที่กูตายกูลื่นกูลื่นห้องน้ำไอ้เคกูลื่นห้องน้ำ
อ่าสตีเวนสมิธ show yourself
โลสตีเวน Kill me please kill me please
ไม่ เคเค บอกว่าบอกว่าสตีเวน show yourself
เฮ้ยห้าว่ะห้าว่ะ
สตีเวนสมิธ show yourself
เขาอยู่ในห้องน้ำไงลองลองว่าเขาอยู่ในห้องน้ำสักคนหนึ่งดิ
นี่ไงผมอยู่ในห้องน้ำนี่ไง
เนี่ยเคเคอยู่ป่ะ
เอาเหรอ
อ่า
ไอ้ทุกคนไปอยู่ชั้นหนึ่งกันปะล่ะ
เฮ้ยประตูไม่ปิดดิพี่
ไม่ลองพูดดูก่อนมันมันไม่
เออ
มันไม่ฆ่ามันไม่
ฆ่า
อ๋อ
ฆ่า
ตัวนะ
ชัวร์
มีไม้อยู่ข้างๆกูก็อุ่นใจ
เออถ้าฆ่าก็ จะได้เห็นสตีเวนสมิธ show yourself
Show yourself Hello Hello พี่อังยังอยู่ใกล้ๆพี่อังพี่อังอยู่ใกล้ๆปะเนี่ย
อยู่
กูไม่เชื่อ
อยู่มึงเปิดประตูมาดิ
ไหนอะอ๋อ โอเคอุ่นใจอุ่นใจ
นี่ไง
อะไรของแก
ต้องสนใจอะไร
วะ
อุ่นใจอุ่นใจ
คือถ้ามันล่ากูก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้แต่จอยอะมาไม่ได้เพราะของมันเยอะ
อ่ะ วิ วิของตกของตก
อะไรของตก
สตีเวนสมิธ show yourself
อ๋อเขาทำให้ของตกเหรอไม่ต้องตกใจไม่มีอะไรถ่ายรูปได้ตังค์ด้วยถ่ายดิ
ไม่มีอ่ะมันไม่ออกว่ะจอย
เงื้อเดี๋ยวก็ออกพี่
Hey guy Steven fuck you fuck you man
คำเอาคำเอา
อุ้ยมาแล้วมาแล้วนี่อะไรวะ
ฮะ
ฮะ
อะไรมาวะ
อะไรวะ
มันเป็นเงาเงาดำๆอ่ะเมื่อกี้แวบๆอ่ะ
มึงเดินชนของเปล่าโอเค
ไม่มีเงาพี่อัง
เงาเงาอะ
อ๋อ
เงาไม่ไม่กูก็มึงโอเค
โอ้กูจะบ้าตาย
แล้วแก้วนี้มันมาได้ไงอ่ะ
ไม่โผล่อ่ะผีงอนน่ะผีขี้อายเกินว่ะ
Fuck you fuck you man Hey fuck you kill me please
เออเข้ามา
สตีเวนสมิธ show yourself
Hello hello
สตีเวนสมิธบอกชื่อด้วย show yourself
Show yourself Steven อุ้ยไอ้เหี้ยแก้วแก้วลอยแก้วลอย
เออเห็นว่ะตะเกียแก้วลอยว่ะ
เออ ว่ะแก้วลอยจริงแก้วลอยจริง
Sorry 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 sorry
sorry ทำไม เมื่อกี้ยังด่าเขาอยู่เลยมาลง sorry อะไร
แก้วมันลอยแล้ว
บอกเขาว่า เคบอกเขาสตีเวน show yourself
Steven show show yourself พี่ กล้องฟิล์มจะหมดแล้ว
ยังไม่หมดพี่เห็นเลขสองอยู่บนหน้าจอกล้องอย่าอย่าโกหกพี่นี่พี่เป็นคนฝั่งเรานะ ฟังนะเคเค นายจะผ่านภารกิจนี้ได้ต่อเมื่อนายถ่ายรูปผีมาแล้วเท่านั้น
โอ้โห
นายจะไม่ได้ออกจากบ้านพี่จะไม่เปิดประตูให้เรา ถ่ายรูปผีมา
สตีเวนสตีเวนเฮ้ย เฮีย ว้ายมาแล้วมาแล้ว มันกระพริบแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
ไฟไม่ได้กระพริบ ไฟยังนี่เฮ้ยผีล่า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 
มาช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย ช่วยด้วย
วิ่งลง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 
วิ่งลงวิ่งลงขวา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 
ขวา
ออกประตูไม่ได้ออกประตูไม่ได้ออกขวา
ขวาลงใต้ดินใต้ดินใต้ดินขวาดิขวาไม่ทันแล้ว
ตรงไป
เด้อตายมึงตายตรงนั้นอะมึงตายตรงนั้นต่อไปได้เก
เค
ตายไหม
ฟิล์มหมดแล้วฟิล์มหมดแล้วเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อย
ประตูนั้นเปิดไม่ได้ ประตูนั้นเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
น้องหาประตูอื่น
อ๋อเปิดเปิดประตูอื่นได้แล้วเปิดประตูอื่นได้แล้ว
ไฟดับไฟดับไฟดับฆ่ากูทีฆ่ากูเลยฆ่ากูเลยกูยอมแล้ว
จอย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 อยู่เฉยๆแต่แม่งผีล่าตอนมึงตายนี่คือ
มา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 
โอ้
มามามาเดินมาเดินมาเดินมา
มามา สติแตกแล้วน้องกู
ยินดีด้วยนะครับ ที่สามารถผ่านช่วงเวลาอันแสนหฤโหดของบ้านร้างหลังนี้ไปได้
ไอเคไอเคเยี่ยวจะลาดแล้ว
มึงกลัวเชี่ยวะมึงกลัวแก้วนี่นะขอร้อง
ไอ้เหี้ยแก้วตกใส่กูรัวๆเลยเมื่อกี้
มันมีตกด้วยเหรอวะมึงโลกเกินอ่ะจริงเดี๋ยวมึง
อืมเคโลกไง
ไอ้ไอ้ไอ้มุมมุมมองมึงอ่ะเดี๋ยวมึงรอดูคลิปกูเพราะว่าช็อตที่กูเป็นผีกูเห็นหมดเลยว่าแบบว่าผีมันทำอะไรมึงบ้าง